ດີເດີພໍ່ເດີເນາະ ສະບາຍດີ. ໂອ້ ຈັກລາວແລ່ນໄປຮັບລົດນີ້ເນາະ.
ຮະ?
ແລ່ນໄປຮັບລົດນີ້.
ໂອ້ ເວົ້າແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນໄຫ້ບໍ່ຄືນ?
ບໍ່ໄດ້ນອນນຳເພິ່ນບໍ່ຄືນນີ້?
ໂອ້ ເປັນຮຸບ
ສະບາຍດີເດີເນາະ ສະບາຍດີ. <laughs> 5 ໂມງໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ. ແມ່ນ ໄດ້ມາຜູ້ດຽວບໍ່? ອ້າຍທອງມີບໍ່ໄດ້ມາບໍ່ມື້ນີ້?
ໂອ້ ຂ້ອຍຂັບລົດບໍ່ເປັນ ຂີ່ໄປຢ່າງດຽວ.
<laughs> ຮ້ອນແຫຼະ ແງະແຂ້ງໝອກບໍ່ແລ້ວນີ້. ສົ່ງຂະຍາວບໍ່ມີບໍ່ພວກລະ? ສົ່ງຂະຍາວ ຮະ?
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີສົ່ງຂະຍາວ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ເສື້ອແຂນຍາວ. ລອງຖອດກະຢາ.
ເອີ
ຮ້ອນວ່າຊັ້ນ. ເອົາຂຶ້ນເລີຍ.
ປິ່ນມາທາງແມ່ນໜ້ອຍກວ່າເນາະ. ເອີ ປິ່ນມາທາງນີ້. ເອີ
ຂຶ້ນໄປກ່ອນ. ເອົາເຂົ້າບັດ.
ເອີ
ເອົາ
ເອົາໃຫ້ມັນຈ້ອງກ່ອນຊິບໍ່?
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເນາະ ພໍ່ຊ່າງມາພໍດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ໂຕ ນຳເອື້ອຍບຸນບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກາບທັກທາຍສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປຕ້ອນຮັບພໍ່ຊ່າງ. <laughs> ສະບາຍດີເດີພໍ່ເດີເນາະ ສະບາຍດີ. ໂອ້ ຈັກລາວແລ່ນໄປຮັບລົດນີ້ເນາະ.
ຮະ?
ແລ່ນໄປຮັບລົດນີ້.
ໂອ້ ເວົ້າແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນໄຫ້ບໍ່ຄືນ?
ບໍ່ໄດ້ນອນນຳເພິ່ນບໍ່ຄືນນີ້?
ໂອ້ ເປັນຮຸບ
ສະບາຍດີເດີເນາະ ສະບາຍດີ. <laughs> 5 ໂມງໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ. ແມ່ນ ໄດ້ມາຜູ້ດຽວບໍ່? ອ້າຍທອງມີບໍ່ໄດ້ມາບໍ່ມື້ນີ້?
ໂອ້ ຂ້ອຍຂັບລົດບໍ່ເປັນ ຂີ່ໄປຢ່າງດຽວ.
ໂອ້
ເຕັມໄດ້ລົດ.
ຮະ?
ບາງເທື່ອເອົາເຂົ້າເຕັມແລ້ວລົດ ເພິ່ນເອົາໃຫ້ເອົາອອກເລີຍຊະເນາະ. ເອົາຫຼິ້ນ.
ໂອ້ ສະບາຍດີ. ຫຍັງຈະວ່າຫຍັງ? ເອົາດິນເຂົ້າ.
ເມື່ອຢ້ານຫົວໜ້າຮ້າຍວ່າຊັ້ນ.
ຢ້ານຫົວໜ້າຮ້າຍ.
ກໍເລີຍໂຈະກ່ອນ. ໄປຖາມຫົວໜ້າເບິ່ງ ຫົວໜ້າຮ້າຍບໍ່? ເອົາໄວ້ດີບັກຫຼ້າເຈົ້ານີ້ ເພິ່ນຮັກຂອງເພິ່ນນະ.
ເອົາໄວ້ເດີ.
ໂອ້ຍ ເຢັນແທ້.
ຫຍັງ? ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງບາດນີ້?
ກິນເຂົ້າກັບປີ້ງເປັດ.
ນັ້ນແຫຼະ ຕຳແຕງ
ຕຳແຕງໄດ້ເວີຍ
ຕຳແຕງ
ກັບເຂົ້ານີ້ວຽກໄດ້ບໍ່?
ເປັດແກ້ວແກະ
ບໍ່ໄດ້ແວະໃສ່ເລີຍ ເຮົາກໍຈວດເລີຍເນາະ.
ເດ້ ປີ້ງຂາເປັດ.
ໃສ ປີ້ງຂາເປັດນະ?
ຕຳແຕງໃສ່
ນີ້.
ໂອ້
ຢູ່ນີ້ເນາະ.
ເອົາ ເອົາ
ນີ້ ເປັນຫົວບໍ່ມີ.
ເອົາ
ວ່າແລ້ວຫາກະຊື້
ມາຢູ່ຕັ້ງກິນໝູຫວານ
ວ້າ ເປັນວ່າຖົງໜຶ່ງຍົກຄຳເດ້ເວີຍ.
ໂອ້ຍ
ຕົວະ
ການຈະໄປນີ້ນະ
ຕົວະອີກແລ້ວເນາະ.
ເປັນວ່າຖົງໃຫຍ່.
ลมดีได้พี่น้องเนาะป๊าด
มา ต่อตีน
บ่แล้วมันตันทางมันลมครับ
มันยังบ่มาอยู่ใต้เร็ว
ว้าวมาก็เรียกขึ้นอยู่
เป็นคาเวียกอยู่น้องเอ้ย
เรียกใครเรียกมัน
คาเวียเพิ่นยังบ่ถึงเวลาเพิ่นมาแล้ว
แน่เดี๋ยวเพิ่นก็มาครับเพิ่น
มันยังเป็นหมูกระทะบ่
เวลาเพิ่น
มื้อใดสิกินหมูกระทะบอกอีเด้อ
มันยัง
สิมากินนำเด้อ
เดี๋ยวเขามาไว้
เห็นบ่
ทำบางอย่างก่อน
ถามว่ายากก่อน
บ่ยาวสิเลี้ยงบ่
บางอย่างเรื่องกุ้ง
ยอมไปโทรมาเอา
กินกุ้ง
เลยบางอย่างเรื่องสีเรื่องกุ้ง
ไปใช้นั่นน่ะมาพี่ได้ไหม
กุ้งเต้นนะ กุ้งฝอยมาก้อยนั่นบ่
บ่ ฮะ
กุ้งฝอยนะ
ว่านี่ก็ได้มันใส่งาน
บ่ฮู้แหละ
กุ้งแบบไร
เอ้า
กุ้งตัวน้อยๆนั่นบ่
ผมมีคนชมบ่
กุ้งอ่ะ
อืม
กุ้งใหญ่แบบซำใด
เอาออกมานอกถูกไปแล้ว
บอกเก็บอุปกรณ์ไว้พี่ก่อนบัดนี้เนาะ
ก่อนจะเพิ่นใช้ผ้าจึงอยู่ดิน
กูเคยกับกุ้งใหญ่ค่อยไป
เออเอาเข้าอีกว่าพ่อดินนะ
เออข่าวแล้ว
เอออย่าว่ายันว่าหัวหน้าให้ว่าซั่น
บ่เขาโลดเริ่มบอกใช้ผ้าว่าเอาดินเขาได้ใช้ผ้าเด้อ
เจ้านี่
แต่ผ้าดิดหัวก็ยันได้ใช้งาน ลูกก็ปล่อยลูก
<laughs>
คิดว่าคือเจ้านั่นแหละ
อ่าจ้ะพี่น้องเนาะ
เมื่อยแล้วเขาก็ เจ้าผู้บอกเขาแต่แรก
อืม
เขาที่สอน
เองได้บัดเนาะ
เนี่ยเอาตัวนี้เต็มแล้ว เด็กทางโคกเต็ม
ให้ตอบขอบมันเสียงเลี้ยวผู้ชาย ไปลูกเลย
ไม่ใช่สวยบางเนาะไม่ใช่สวยบาง เราเลย
ห้องน้ำค่ะ
งามก็เฉือนไม่ชื่อไหน ไม่ใช่ป่ะ
บอกแล้ว
เสืองามกว่าคนเลย
โอ้ หลายโตเนาะเจ้าเนาะ
<laughs> เสืองามกว่าคนบ่
เสืองามกว่าคนเจ็ดหัวใช่เนาะ
แม่นเนาะต้องได้ใส่อีโม่งนะต่อไปนี่ สิเป็นโจรนะบัดนี้ใส่อีโม่งนะบัดนี้ ลมออกเลยไปหน่อยเนาะ
โอ้หมักหุ่งก็มีเนาะ
ขึ้นบักละต้องได้ตกนะฮะ
หมักหุ่งก็มี
ขึ้นบักละลงลงลง
เออได้แล้ว ข้าวสารพวกก็จะมากันเนี้ยอีกได้เห็นบ่เพิ่นเว้ากินข้าวอย่างเงี้ย
เออ
คั่วบ่
ว้าวมันมีฝุ่นชีวิต
มันยืดบ่ยืดลายไปจักบ่ อัดลายไปจักบ่
บ่อัน มันในเฮาสีมามันนั่นน่ะมันคั่วหรือกี่ดินบ่
บ่ตัวนี้กระสอบตัวนี้กระสอบตัว้เข่าตะกี้
โอ เกี่ยวตัวที่เฮาสีมาเนอะหนึ่งเบิ่งแล้วบ่พ่อสร้าง
ปลามันบักละปลามันเวทเวท
นะ
หนึ่งเบิ่งแล้วว่าตัวที่เฮาเอาไปสีมื้อน่ะ
นึ่งแล้วอ่อนหอมอยู่ได้เข่าเพิ่นอยู่ได้
โอ้งามซะ
แม่นๆ
เขาวันชีวิต
จนสิได้กินเขาฉันดี
แต่ไปแก้มันไม่แคนไปถอยไปพุ่นไปห้ามไปหมองเราตักเครื่องพุ่นไป อันพอสร้างไว้
เอาสอบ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 อ้า
พุ่นไปห้อยไว้พุ่นเด้อ
กัดมือเขาในแมว มันคิดว่ากัดมือ
<laughs>
เอาไปหอยไว้
เอาไปห่อยไป
เจ้านี้ หัวบ่เป็นอีกแล้ว
บ่แล้วบ่เป็นแล้วบ่
<laughs>
บ่เคยหอดไทยได้
เออ มาใช่พ่อมาแต่ใส่บาตรบ่เมื่อวานนี่
แม่นมื้อนี้แหละตอนเช้า
เออเมื่อ
มา
ไป
ใส่บาตร
แต่หาผู้
บาทแล้วแล้วก็
เนาะ
สาว
ง่ายมาก
มาแต่หาผู้สาวบ่จ๊ะ
เออ <laughs> โอ้ยเป็นเซลผู้ก่อสร้างเลยเจ้าเนาะ
มาหาดังพื้นดังไฟ
แต่งอยู่พอกินบ่
กับไผก็บ่มีเจ้านี่
เอ้าก็ไฟเลยขอให้เจ้าวันนี้ได้ซะลูก
เฮาเจ้าแม่นให้เฮา
ไป ลงไปอันนี้ก็ซ้ำนี่เอ้า
เอาให้เมียเจ้าผู้
เอา
เฮาสิชอบกลางเขา
สอบตั้ง จะโอ้ยแล้วนักบอกกินข้าวนะ
เออ
แดง
แปลกนะเขาสมบุญมาบ่แม่นผู้หนึ่งก็มาโลดนำเรา บ่แม่นผู้หนึ่งก็ผู้หนึ่งโลดมาเรา
เนี่ย อ้าวคนบุญเนาะ
<laughs>
แต่บุญมาบ่แม่นผู้หนึ่งกับผู้หนึ่งรถบ่
จิแปลกอะไร รับสบุญมาหนึ่งเป็นผู้หนึ่งกับผู้หนึ่งรถมานำเราเห็นปะ
เออ
ก่อนถึงถ่าสะบุญแห้ง
เออ
ว่าบ่มุนแล้วได้บ่มาแล้วได้
เราถามก่อนเช่าพอ
<laughs>
บ่ท่าลูกเคยบ่ เคยเครียดได้คือบ่ท่าลูกเคยเลย
ใช้ลูก ใช้ลูกเคย
เคยนิ้วเด้
เออ
เคยนิ้วจักจะมุ่งเหรอวะ
ผมเรียกพวก
เคยนิ้ว
เออ
ตอนแซนเด้
ให้เราไปอยู่ในรถนะ
พวกเราไป
ย้อนเจ้าก็มือเจ้ามือแซนต้องไปโหลดไปแซนก็ไปได้
เออเราบ่ไปเราบ่ไปหรอกว่าท่านได้ไปนำเรา
บ่ท่า
โอ้ลมเลยพี่น้องเอ้ย
ก่อนเด้อทุกคนหลังไปเด้อ
ไปพูดเนาะพูดบ่หอยแล้ว
อืม
บ่หอยพ่อแม่ก็ยังมันสิตกเหยียบหมด
โดย
เมื่อวานนี่เย็นดีๆแล้วเมื่อวานนี่ใครเนี่ยมัน ใครอยู่
เออฮอด
เนี่ย
ฮ้อนแหละ
เมื่อวานนี่เย็นกว่านี้หน่อยแล้ว
แงะแข้งหมอกบ่แล้วนี่
โอ้ ยังมีแดดไอ้
ส่งขยาวบ่มีบ่พุ่นล่ะส่งขยาวฮะ
บ่มี
บ่มีส่งขยาว
เลย
เออมีแต่เสื้อแขนยาว
รูปหนาเจ้าของ
อืม เราถอดก็ยา
แล้วก็บอกกันคอยาว
เออ
ฮ้อนว่าซั่น <laughs>
หน้ากูดมือ
ไปอะแก้ฮ้อนอะคนดิน อันสภาพ
อาบน้ำเด้อไปใส่ผ้าเด้อ
อืมคนดินแก้หนาว
อาบไปใช้มือ
เออเจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เห็นในคลิปเจ้าอยู่เลาะไปเบิ่งกินแม่นบ่ ใครอยู่ เอา
กับเฮานี่แหละ
เฮ้ยข่อยเบิ่งแล้วอ้าวดีแล้วข่อยว่าชมเชยชมเชยข่อยว่า บ่เห็นนะเจ้าอยู่โอ้ยข่อยว่าเต็มแค่นี้บ่มาฮอด บ่เต็มอยู่ต่ออีกโอ้ย
อ้าว บ่อยู่แล้ว
<laughs>
เมื่อยเลย
เมื่อยแล้ว
อ้าวว่าบ่แซนบอกยันเจ้าหาเจ้าบ่บอ้กเฮา
โอ ยบ่ย้านแล้วย้านหยัง
พ่อสร้างเราให้บ่เป็นดอกมีแต่ส่วนหลายมีแต่เจ้าให้พ่อสร้าง <laughs>
คืนนี้ก็มันให้บ่กินฮอด
หอยไฟบ่นั่นน่ะ
บ่เฮานอนหลับก่อน
เออ
เฮานอนเล่นโทรศัพท์เสื่อมฮอตกันหลินต่อ
อืม
แม่น กูจะมีเสื่อมฮอตเฮา
นอนนี่บ่คืนนี่
นอนอยู่พุ่นแหละ นอน
เออ
เสื่อมฮอตกัน
เออ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ คนดินอยู่แล้วจังมะนาว น้องสายฟ้าเอ้ย
มะนาวแล้ว
พี่น้องเอ้ย
นอนนำกันบ่กับไม้คืน
<laughs>
สภาพหน้ามาเด้อสภาพหนึ่งสองสาม สี่หน่อยสี่
จุพื้นจุไฟเช็ดยังกินพ่อบัดนี่
จักว่ามึง ดังไฟ
อุ่นข้าวว่าแห้งช่วงนี้ข้าวเนาะต้องได้ใส่
นั่งไว้พิงเนี่ยหนาว
ใจบ่เป็นคน
เย็นอุ่นเนาะ
ภาษากับมาสุภาพ ดีใจให้บ่เมื่อคืน บ่ได้ให้ จะนอนอยู่ไสนอนอยู่ลุมนอนอยู่เทิง อยู่เทิงพุทธ ทีวีบ่ได้เอาปากกาดคอบ่
<laughs>
หรือว่าเจ้าว่ากาดคออ้าย อ้ายมาเมื่อไรคะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ จ้ะ น้องบุตรวีนอนอยู่เทิงเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ หนาวพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้เดินทางไปต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ พุ่นแหละ ไป
ฮอดแต่โดนบ่เจ้าฮะบ่สลี
ฮะ
ฮอดแต่โดนบ่เจ้า
ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแหละพ่อเอ้ย
อ๋อไปขึ้นพระลานต่อบ่
โดยสิไปพะลานก่อนบัดนี้ไปเด้อพ่อเด้อ โดย อาสาพี่น้องเนาะผู้ใดสิพากันขึ้นพะลาน ไปหาแม่ตู้คอยพี่น้องเอ้ยเนาะจังได๋ก็รอติดตามนำกันนะพี่น้องเด้อเนาะ ก็ได้ไปต่ออยู่ที่ เฮือนแม่ตู้คอยพี่น้องเอ้ยเนาะ จากที่นี้ก็สิต่อกันเลยพี่น้องเนาะ อาสาพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะคน
อ้าวกล้องตั้งไว้ลุ่มก็ได้ว่าจะดิ
จาดก่อน ฮะ
ตั้งไว้ลุ่มก็ได้
บ่ย่านตกบ่ บ่ย่านตกบ่บ่เสีย
โอ้ตั้งไว้ในนี้
มีบ่
เออ เขาว่าปู
ปิดเถอะกันเด้อบ่สลีเด้อ
ให้จะให้มันตู้แล้วว่าจะหาคนปูให้
จ้าจ้าจ้า โอ้
มีตู้คอยเพิ่น
นอนเลยก็ได้เนาะ
เป็นคนเดียวบ่
หึ
พับเอาไปยัง
ต้องโกบขึ้นเด้
พับเอาพับเอา
พับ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  พับ
มันกุ้งครับ
พับท่านี้บ่
เอ้า
ถ่ายยาวถ่ายยาว
เอาขึ้นเลย
ปีนมาทางมันแมนหน่อยก็ได้เนาะ เออปีนมาทางนี้ เออ
ขึ้นไปก่อน พับเข้ามัน
เออ
เอ้า
เอาให้มันจ้องก่อนสิบ่
ไปตู้ครับครับไปทางพุ่นตู้
<laughs> เออวันนั้นพอดีเนาะพอดีทับได้กะ โอ้บ่มีตะปูตอกเนาะ
เอาป้าได้เด้อ
ເອົາ ນອນເນາະ ພໍດີທາງວ່າແສນເພິ່ນຊື້ມາສີ່ແຜ່ນມື້ນີ້ເນາະ ຖືວ່າຄຳເດີ.
โอเค เออ นี่พอดีเลย
พอดีเป๊ะป่ะ
เออ
ທົບຊ້ອນສອງ ว่ามันจังบ่นั้น
โอเคอีกได้ตู้มันก็ได้
เพราะว่ามันซ้อนซองอยู่แล้วนะ
เออมาสอนกันเลย
เออซ้อนกันไว้เลย แล้วเราก็จะขยายออกกว่าเนี่ย
เออ
แล้วก็เอาเงี้ยเครื่องแล้วก็ดึงดึงขึ้นไปเลย
จ้ะ
มันก็ได้แหละเนาะ
จ้ะ
เอาเอา
ไอ้บนโลมอยู่ได้เนาะ
<laughs>
ได้เลย ม้วนไว้เยอะ ม้วนไว้เยอะ เดี๋ยว
โอเค
ม้วนไว้ก่อนไอ้เดี๋ยวมันก็เหยียบได้เลยเนี่ย
เออข้อยคิดว่าซื้อมาเป็นติดเศษ
ไอ้ตัวจุดกองนี่อยู่เลย
มานี่บ่ต้องย่านลมแล้วแม่ตู้คอยบัน
ผา นี่ก็คิดว่าสิ เอามาใส่ผานี่แหละบ่แม่นเนาะ
บ่ได้ เอาปูนี่
เอาปู
เพราะว่าพื้นน่ะ ผายังดีอยู่เด้บ่ครับ ผายังดีอยู่แต่ว่าพื้น
คือมันเพมันพัง
พื้นเพเพแล้ว
ไปหมดเลยเนาะ
แม่น แม่น
แผ่นสุดท้ายท้ายสุดตัวนี้พี่น้องเนาะ
แผ่นสุดท้ายท้ายสุดท้าย โอ้
โดย
ฟ้าขี้ฝุ่น
เออประตูเราปัดเดี๋ยวสิเกลี้ยงมันเลยนะ ระวังแต่เสียนนั่นแหละ
บ่เป็นหยัง
เรียบร้อยเด้อเสียน
บ่มีบ่มีนี่น่ะ
บ่มีบ่
สบาย อากาศปูเลยก็แล้วเนาะ
<laughs>
เด้อเด้อ
นี่เนาะ
เด็ก เอออาตัวนี้เหรอตัว แม่นเนาะ เออเด็ก พี่น้องเอ้ย เด็ก
แม่ที่เมียนเครื่องแม่นคองแล้วแม่ที่เขาไปกู้อยู่พุ่นเนาะ
แม่นแม่นมีแต่เฮาดึงออกไป เพราะว่า มีแต่เฮาดึงให้มันทั่วกันน่ะนะแม่ตู้เฮาดึงขยายออกให้มันทั่วกันสินะ
จ้า
อืม
นี่เด้เพราะว่า
อืม
เฮาดึงเฮียนเครื่อง
แม่นบ่ครับ
แม่ เมียนเครื่องแม่นคองแม่จะเอาเขา
แม่น
โอ้ ฮึบ
กินเจ็บกินรวยให้หลับให้รวย
โดยสาธุแม่ตู้เอ้ยเนาะ
กินอย่าบกจกอย่าลง
เออ
ให้โชคให้มา
โดย เอา
โอ้ลองล่มแล้วอีหล่าเอ้ย
อวยพรใหม่เลย
เออมาแต่เฮียนเนาะ
อวยพรให้ เพิ่นเด้อ
อ๋อเด้อ
ให้ร่ำให้รวยให้หั่งให้มี ให้ได้เงินได้คำให้มัน
อ่า
อวยพร
เลขมันเบอร์
อวยพรให้ผู้ใหญ่อันที่ว่าซื้อเครื่องไม้เนาะ
เจ้า
แม่ยายจอมแจ้งพี่น้องเนาะยายจอมแจ้ง
เจ้า
ให้ยาย ยายหยังก็คือ
ນີ້ໂທລະສັບເຈົ້ານະ.
โอ้ ຊື່ที่เบิ่งอยู่ที่นี่ ຄຸນຍາຍແຈ້ງເນາະ.
ຊິອືມຍ້ອນລືມ ອືມແລ້ວລືມບໍ່?
<laughs> ຄຸນຍາຍແຈ້ງ ຄຸນຍາຍແຈ້ງຊື່ໆເນາະ.
ຈ້າ.
ໃສ່ຊື່ໃໝ່ເພິ່ນນີ້ເນາະ.
ຈ້າ.
ຢູ່ຈັງຫວັດກາລະສິນບໍ່?
ໂດຍ ເອົາ ມີນົມແພັກໜຶ່ງ ແລ້ວກະປາແດກ ປາຮ້າເນາະ ຫຼືວ່າເນີ້ຍ ສີ່ຂວດພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະນີ້ ໝາກພິກ ໝາກພິກແຫ້ງເດີ ເດີ.
ຈ້າ.
ໝາກພິກແຫ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາຫົວທາງຕູ້ນີ້ ແມ່ຕູ້ ຕູ້ຄອຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຈ້າ.
ແມ່ຕູ້ຄອຍເກີ.
ແມ່ຕູ້ຄອຍ
ຄອຍ ຄອຍດີ ຄອຍບໍ່ໄດ້ແມ່ຕູ້
ຄອຍເກີ.
ຄອຍລູກແລ້ວ.
<laughs> ໂອ້ຍ ຄັກແຕ່ສຽງຫົວນັ້ນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຮີເຮີເນາະ.
ຄອຍກໍຄອຍພວກລູກຫັ້ນແລ້ວ.
ຄອຍຢູ່ບໍ່ພວກລູກ?
ເຫັ
ນມາຈັກເທື່ອເດ້ວ່າ.
ຂໍຢ້ານເຮືອນຫັກ.
ເອົາ ແລ້ວກະຊິ ບໍ່ແຊນຊິມອບເງິນທີ່ເຫຼືອໃຫ້ແມ່ຕູ້ເດີ.
ເຈົ້າ.
ເດືອນີ້ແມ່ນເຫຼືອຢູ່ເທົ່າໃດເບິ່ງກ່ອນ ເພາະວ່າທາງເພິ່ນຝາກມາ ທາງຄຸນຍາຍເພິ່ນຝາກມາ 1,000 ເນາະ.
ເຈົ້າ.
ມາ 1,000 ບາດນັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກໍໃສ່ຊື້ໝາກພິກແດ່ ແລ້ວກະນົມແດ່ ປາແດກແດ່ ເຫຼືອຢູ່ 150,000 50 60 70 80 82,000 ໄດ້ບໍ່ຢູ່ເດີ.
ເຈົ້າ.
ເຫຼືອເງິນຢູ່ 182,000 ກີບເນາະ.
ເຈົ້າ.
ນີ້ມອບໃຫ້ທາງແມ່ຕູ້ ເອົາໄວ້
ໃຫ້ລ່ຳ
ຕິດຖົງຕິດໄຖ່ໄວ້ເລີຍເດີ ແມ່ຕູ້ເດີ.
ໃຫ້ມີ ເຈົ້າ.
ເປັນເງິນຂອງທາງຍາຍແຈ້ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເຈົ້າ.
ໃສ່ຖົງໄວ້ແມ່ຕູ້ ແລ້ວມັນປິວເດ້.
ຍັງລົມຢູ່ຕິ.
ຄັບ ເອົາ ອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນອີກຢູ່ແມ່ຕູ້. ອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນຄັກຢູ່.
ອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນຮັ່ງເພິ່ນມີ ໃຫ້ເພິ່ນຖືກເລກຖືກເບີ ໃຫ້ເພິ່ນລ່ຳເພິ່ນລວຍ ກິນຢ່າບົກຈົກຢ່າລົງເດີ. ມາເບິ່ງລູກເບິ່ງຫຼານຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ຄຸນຍາຍຢູ່ອັນນັ້ນກໍໄດ້ ໃຫ້ຮັ່ງໃຫ້ມີ ໃຫ້ທ່ຽວມາຈອບລູກຈອບຫຼານໃຫ້ລູກ.
ອັນນີ້ ໂຕປູພື້ນນີ້ຖືວ່າແມ່ຕູ້ວ່າເຮັດເອງໄດ້ເນາະແມ່ຕູ້ເນາະ.
ເຈົ້າ.
ແມ່ຕູ້ຊິເຮັດເອົາເອງໂຕນີ້ເນາະ.
ເຮັດເອົາເອງ.
ເພາະວ່າຊື້ ໃຄດອກ ມີແນວມາປູເນາະແມ່ຕູ້ເນາະ.
ເຈົ້າ.
ຕະກີ້ນະມັນຍາກນຳ ຍາກນຳມັນບໍ່ມີເນາະ.
ເຈົ້າ.
<laughs> ຍາກນຳມັນບໍ່ມີ ວັນນີ້ມີແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ. ໄປຊະ ມີແຕ່ເທົ່ານັ້ນແລ້ວ ພວກລູກກໍຊິໄດ້ ຮະ
ອ່ະ ເນາະ
ໄປ ຊິໄດ້ກັບປະ
ລໍເບິ່ງເຮືອນຊານລ້ານແປ້ນຂອງທາງແມ່ຕູ້ຄອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນີ້ກະມາຮອດຈອດເຖິງແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ດີອົກດີໃຈນຳພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືວ່າຜ້າກະຈາດຍັງດີຢູ່ ເປັນຝາແອ້ມພີ່ນ້ອງເນາະ ເຫຼືອແຕ່ພື້ນ ພຽງແຕ່ວ່າປູພື້ນພີ່ນ້ອງເນາະ.
ອາກາດເຢັນໆທີ່ລົງ
ເພາະວ່າທາງພື້ນນີ້ ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພື້ນນີ້ມັນເປັນຈຶ່ງປຶງແບບນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເຂົານະກະມີແຕ່
ສັ່ງລູກ
<coughs>
ເອີຍ
ໂດຍ ໂດຍ
ໃຫ້ທ່ຽວມາຢາມ ແມ່ແນ່.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ.
ໂອ້ ກາງຄືນບໍ່ໜາວບໍ່ຮູ້ຕູ້
ບໍ່ໄດ້ໜາວໃດ ບໍ່ໄດ້ໜາວ.
ບໍ່ໜາວຈ້ະ.
ເຈົ້າ ບໍ່ໄດ້ໜາວ.
ໂປ່ງຢູ່ເນາະ ຂຶ້ນມາເທິງ
ເຮືອນລາວ ເບິ່ງ
ງາມ
ແຕ່ທາງນອກ ທາງໃນເປັນໝາກເດື່ອ.
ອາ ຈ້າ ຈ້າ ຈ້າ.
ຢາກຈະເຮັດແຮງ.
ເອີຍ ເຮັດຕູ້ແຮງຢ້ານຢູ່ເນາະ.
ລາວແຮງຢ້ານອັນ.
ໂອ້ ສະບາຍດີເດີແມ່ຕູ້ເດີເນາະ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງທຸກຄົນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ມາຢ້ຽມມາຢາມແມ່ດຸໆແດ່.
ບໍ່ໄດ້ມີວຽກບໍ່ຊ່ວງນີ້ແມ່ຕູ້?
ຮະ?
ໄປວຽກທາງໃດຊຸມື້ນີ້?
ໄປຫາກິນ ຫາກໍມາ ຫວ່າງໃດມາແລ້ວກໍໄປອາບນ້ຳ ອາບນ້ຳແລ້ວກໍໄປຫາພິງແດດ.
ພິງແດດ.
ເຈົ້າ.
ມາແຕ່ພິງແດດບໍ່ກິນນີ້ນະ?
ເຈົ້າ ມາແຕ່ພິງແດດ. ກໍບໍ່ໄດ້ໜາວປານໃດ ຄືເພິ່ນວ່າແຫຼະເນາະ ອາບນ້ຳແລ້ວກໍຊິເຢັນໆແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ຄົນເຖົ້າ ພາສາຄົນເຖົ້າ.
ມັນໜາວພີ່ນ້ອງເນາະ ຊ່ວງນີ້ໜາວ ກໍເລີຍອາບນ້ຳແຕ່ເວັນແຕ່ເວັນແດ່.
ພາສາຄົນເຖົ້າອັນນັ້ນແຫຼະລູກເອີຍ. ໄປຫາຢູ່ຫາກິນ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ ໝູ່ເອີ້ນໄປແມ່ເຖົ້າ ໄປຫາກິນກໍໄປນຳ ຈະບະໄດ້ກວ່າລູກເອີຍ.
ມື້ນີ້ໄປແລ້ວບໍ່ມື້ນີ້?
ໄປມາແລ້ວ ໄດ້ກະປູສາມໂຕ.
ໄດ້ກະປູສາມໂຕ.
ຂຸດກະປູ
ເຕັມຂອງໂຕ ໄດ້ກະປູເອົາແລ້ວ.
ໂອ້ຍເນາະ.
ພໍໄດ້ແຕ່ປົ່ນເນາະ.
ພໍໄດ້ແຕ່ແຈ່ວ ມາແລ້ວກໍຕົ້ມແລ້ວກໍແຈ່ວກິນ. ປະຊາຄົນເຖົ້າແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຢາກໄດ້ຄືໝູ່ກໍບໍ່ໄດ້ແຫຼະ. ຄືເພິ່ນວ່າ ກໍໄດ້ປະຊາຄົນ
ໄປຫາເລາະຕາມທົ່ງຕາມທ່າ ມັນຈັ່ງບໍ່ໜາວ ຫາພິງແດດພິງນາຍແຖວທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາພຸ້ນ.
ເຈົ້າ.
ມັນຈັ່ງອຸ່ນແດ່ວ່າຊັ້ນ.
ເຈົ້າ ໄປລະງອກລະງ່ອຍ ໄປທົ່ງນາ ໄປທົ່ງນາ.
ໃຄລະມີແຜ່ນໃໝ່ແລ້ວບັດນີ້ນະ ພໍໄດ້ປູແລ້ວເນາະ.
ເຈົ້າ.
ບັດນີ້ຊິດຶງໄປປູພຸ້ນບໍ່ບັດນີ້ເຈົ້າ?
ເຈົ້າ ແມ່ຊິດຶງເຂົ້າໄປພຸ້ນແຫຼະ.
ບ່ອນນອນພຸ້ນເນາະ ບ່ອນນອນລາວເນາະ.
ປູໄດ້ຢູ່ລະວ່າແມ່ຕູ້?
ໄດ້ ຍັງພໍໄດ້ຢູ່.
ພໍໄດ້ຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຈົ້າ.
ເຮົາແນມເບິ່ງທາງນອກກໍຄືວ່າບໍ່ໄດ້
ງາມເນາະ.
ຄືວ່າງາມຢູ່ເນາະ ທາງໃນມັນຈຶ່ງປຶ້ງຢູ່ເນາະ.
ທາງໃນມັນເປັນໝາກເດື່ອ.
ອັນນີ້ກໍຄືແຜ່ນປົກໄວ້ຊື່ໄດ໋ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ມາບັງໄວ້ຊື່.
ແຜ່ນອັນນີ້ເອົາເຂົ້າໄປພຸ້ນລະ ມັນກໍບໍ່ເຫັນຫຍັງແລ້ວ ປ່ອງບັດນີ້ລູກມາຫານານີ້ກະ ນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເນາະ ແມ່ຕູ້ນອນເບື້ອງນັ້ນເນາະ.
ນອນຢູ່ຄູ່ມື້.
ວ່າຊິບໍ່ຢ້ານລົ້ມລົງບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຢ້ານ ນອນແລ້ວ
ກາງຄ່ຳກາງຄືນກໍບໍ່ໄດ້ມີຟືນມີໄຟເລີຍ.
ບໍ່ມີແລ້ວ.
ເສື້ອທີ່ວ່າທາງບໍ່ແສນເອົາມາໃຫ້ມັນນັ້ນນຸ່ງແລ້ວບໍ່?
ຍັງ ຍັງບໍ່ໄດ້ເລີຍ ສະຫຼໍຟ້າ ສະຫຼໍຊິວດອກໜຶ່ງເນາະ.
ອັນນີ້ຍັງບໍ່ໜາວປານໃດ.
ບໍ່ໜາວປານໃດແມ່.
ອໍ
ໂຄລູລົດເຢັນບໍ່ໄດ້ເລີຍ ມືແຕ່ເຫີບບໍ່ໄດ້.
ແມ່ຫາກໍອາບນ້ຳມາກິນນີ້ ອາບນ້ຳມາແລ້ວກໍໄປພິງແດດໜ້ອຍໜຶ່ງນະ. ເຂົາເອີ້ນໄປກິນຕຳບັກຫຸ່ງ ກິນຕຳບັກຫຸ່ງແລ້ວເຂົາກໍພິງແດດເລີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເຮັດຫຍັງຊິກິນແລງມື້ນີ້?
ກິນແຈ່ວກະປູ.
ແຈ່ວກະປູບໍ່?
<laughs>
ມື້ໜ້າມື້ອື່ນແມ່ນໄປຫາອີກຄືເກົ່າ.
ໄປຄືເກົ່າ ບໍ່ໄດ້ເດ້ລູກເອີຍ ໄປຕາມພາສາ ບໍ່ໄດ້ກໍໄປ ໝູ່ເອີ້ນແລ້ວກໍໄປນຳໝູ່. ໝົດແລ້ວກໍລົງເຊເກັບຜັກ ງົມຫອຍ.
ໂດຍ.
ກິນ.
ແຖວນີ້ໃກ້ແຄມເຊເນາະ ແຖວນີ້ເນາະ.
ໃກ້ແຄມເຊແລ້ວນີ້ ຍ່າງໄປກາຍທົ່ງອັນນີ້ຮອດເຊ.
ໄປຊະເນາະ ທາງລູກກໍຊິກັບກ່ອນເດີ ບັດນີ້ເດີ ແມ່ຕູ້ເດີເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງຫຼາຍ
ເຮືອນຮອດຊານລູກເອີຍ.
ໂດຍ ກັບກ່ອນບັດນີ້ ມື້ນີ້ກໍນີ້ແຫຼະ ອາຈາດມາ.
ແມ່ອີກ.
ໂດຍ.
ຢ່າປະນະບໍ່ແມ່ນະ ມາຢາມດຸໆແດ່.
ກ່ອນຊິກັບໄປຖາມເລກເດັດກ່ອນແຫຼະ ເລກຍັງຊິອອກມື້
ແມ່ນີ້ກໍບໍ່ຮູ້ຈັກເລກຂະບວນເດີ.
ບໍ່ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາບອກວ່າມື້ຄືນ?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ມາບອກ.
ແນວລາວຝັນດີເນາະ.
ຍິນວ່າທີ່ວ່າເພິ່ນມາບອກມື້ຄືນນີ້.
ແມ່ໂຊນີ້ບໍ່ໄດ້ບອກເລກບອກເບີ ອັນເທວະດາ
ແຕ່ເກົ່າເພິ່ນມາບອກໄວ້ໄດ້
ບອກເລີຍ
ບໍ່ ເພິ່ນມາບອກໄວ້ໄດ້ ມາແບບໃດ?
ເລກກໍເລກຊ້າງກໍເລກຊ້າງໂລດ. ວ່າຫັ້ນ ດຽວນີ້ເພິ່ນບໍ່ບອກຫຍັງ.
ບໍ່ ວ່າເລກຊ້າງກໍເລກຊ້າງໂລດແຫຼະຕິ.
ວ່າຫັ້ນ ປີກາຍນີ້ ປີນີ້
ຄົນໃນບ້ານນີ້ມີເຄີຍຖືກຫຼາຍຢູ່ບໍ່?
ຖືກໄດ້ ນ້ອງໃຜ ຂ້ອຍຫຼານໃຜ ຂ້ອຍຢູ່ນອກພຸ້ນຖືກ. ຂ້ອຍບອກແມ່ຄູນເຈົ້າຊື່ເດີເລກຊ້າງ ປີກາຍນີ້.
ໂດຍ.
ຫຼານໃຜກໍຖືກສາມເທື່ອຖືກ. ຕະຂ່າຍໂຊມານີ້ນະ ເພິ່ນບໍ່ບອກຫຍັງດຽວນີ້ ຈັກມັນເປັນແນວໃດ. ຕະຂ່າຍແມ່ໂຊນີ້ ແລ້ວມັນບໍ່ບອກຫຍັງດຽວ.
ບໍ່ມາໃກ້ເລີຍ.
ບໍ່ມາໃກ້ເລີຍ ເທວະດາກໍຢ້ານແມ່.
ເອົາແລ້ວ ທາງວ່າຄຳໂອ້ລົມກັນພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂລກ່ອນພີ່ນ້ອງ ທາງວ່າສະດີ ໂອ້ ຊ້ຳແທ້ຂະຫຼາຍແລ້ວນີ້ເນາະ. ຄັບ ໂຕດເລີຍ. <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພາສາພີ່ນ້ອງກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບຊະກ່ອນເນາະ. ຜິດພາດຈັ່ງໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ລຳລາພາຈາໄປກ່ອນແລ້ວ ຢູ່ດີມີແຮງທຸກທ່ານທຸກຄົນເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ລຳລາໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ສຳບາຍດີ.